เกือบจะเป็นดราม่าข้ามประเทศซะแล้วนะครับสำหรับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ไปคอมเมนต์ในรูปภาพของชิกิต้าแห่งวง BABY MONSTER ใน Instagram babymonster_ygofficial นะครับแต่ว่ากลับถูกแฟนอินเตอร์เข้าใจผิดคิดว่ามาคอมเมนต์นะฮะ ในเชิงของแบบชู้สาวอย่างที่พี่หญิงได้บอกกันไปนะครับจนเจ้าตัวก็รีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนนะครับ คือรัศมีแขได้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าตกหลุมรักไม่ไหว แล้วก็อีโมจิหัวใจสีแดง ซึ่งหลังจากนั้นก็มี inter fan เข้ามานะฮะคอมเมนต์ตอบว่า Bruh เธออายุน้อยกว่านายตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็แปลเป็นไทยให้ฟังนะครับ ถัดมารัศมีแขตอบกลับนะฮะบอกว่า hello I am gay and I know I am gay. If you not understand another language, I think you should not comment นะฮะซึ่งแปลเป็นไทยง่ายๆว่า ฮัลโหล ฉันเป็นเกย์นะ ฉันรู้แต่ฉันเป็นเกย์ถ้าเกิดเธอไม่เข้าใจภาษาอื่น ฉันคิดว่าเธอ ควรหยุดเม้นค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ